คุณผู้ชมครับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงมันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากครับจะต้องมีการชี้แจงและจะเป็นประเด็นใหญ่ของสัปดาห์ที่จะถึงนี้<ะ>ก็ว่าได้มีรายงานจากรัฐสภานะครับคือเขามีการประชุมกันของคณะอนุกรรมธิการแผนบูรณาการสองคือคณะนี้จะเป็นคณะ ที่ใช้ในการพิจารณาผ่านร่างพรบง,งบประมาณรายจ่ายประจำปี64การประชุมเมื่อวันที่5สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการพิจารณางบของกรมทรัพยากรน้ําการบริหารจัดการทรัพยากรน้ํามันก็จะประกอบไปด้วยกระทรวงต่างๆใช่ไหมครับที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรน้ํามีรายงานออกมาว่าในระหว่างการประชุมนะฮะกำลังประชุมกันอยู่ของคณะอนุกรรมธิการแผนบูรณาการ2เกิดปัญหาว่าอนุกรรมธิการ ไม่ยอมปล่อยผ่านงบของกรมทรัพยากรน้ําบาดาลมีสสพักพลังประชารัฐพยายามซักถามกรมทรัพยากรน้ําบาดาลจนทําให้อธิบดีกรมเนี่ยคุณศักดาวิเชียนสินระเบิดอารมณ์กลางที่ประชุมย้ำว่าเป็นรายงานข่าวนะฮะโดยคุณศักดาพูดกลางที่ประชุมว่ามีหนึ่งในอนุกรรมธิการเนี่ยโทรมาเรียกเงิน5ล้านบาทแลกกับการผ่านงบประมาณเรื่องใหญ่ไหมฮะ เรื่องใหญ่มากฮะคุณศักดาอธิบดีกรมทรัพยากรน้ําบาดาลแฉกลางที่ประชุมแล้วคนที่โทรมายังขู่ได้ว่าจะเอาเรื่องไปแถลงต่อสื่อมวลชนตามรายงานระบุว่าคุณชาดาไทยเศษสาสอุทัยธานีพักภูมิใจไทยซึ่งเป็นรองประธานกรรมธิการงบชุดใหญ่เข้าไปเคลียร์ให้ยุติปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องใหญ่มากรายงานข่าวยังแจ้งด้วยว่าไม่ได้มีเพียงแค่กรมทรัพยากรน้ําบาดาลหน่วยงานเดียวเท่านั้น อันนี้รายงานข่าวนะเขาบอกว่าหนึ่งในอนุกรรมธิการชุดนี้มีการเรียกเงินใต้โตะ๊ะโดยอธิบดีบางกรมไม่ได้ถูกเรียกแค่5ล้านแต่มันไปถึง10ล้านเลยแต่ไม่มีใครกล้าพูดกลางที่ประชุมเหมือนคุณสัปดาที่ระเบิดอารมณ์ออกมาและยังมีรายงานด้วยว่าคือจริงๆเนี่ยมีเป็นอักษรย่อมาแล้วด้วยนะครคุณผู้ชมอนุกรรมธิการคนหนึ่ง เหมือนเป็นตัวตั้งตัวตีไประดมอนุกรรมธิการคนอื่นๆให้มาเป็นสมัครพรรคพวกจากนั้นตั้งตัวเหมือนเป็นกลุ่มไม่ยอมปล่อยผ่านงบเอา้าวกลมไหนกระทรวงไหนจะเอางบจ่ายใต้โต๊ะมานี่เป็นรายงานข่าว คุณผู้ชมฮะแล้วเขามีการตั้งข้อสังเกตโอ้โหเยอะแยะมากมายถึงการประชุมของคณะอนุกรรมธิการแผนบูรณาการ2ในครั้งนี้ทีนี้พอมันมีข่าวออกมาแน่นอนครับต้องชี้แจงทีมข่าวการเมืองช่อง3สอบถามไปที่คุณบุญทิดาสมชัยประธานคณะอนุกรรมธิการแผนงานบูรณาการ2ชี้แจงว่าเรื่องนี้ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายเป็นอย่างมากแต่ยังขอไม่เปิดเผยในรายละเอียด เพราะอาจจะกระทบบุคคลอื่นในอนุกรรมาธิการแต่ส่วนตัวในฐานะเป็นประธานอนุกรรมธิการพร้อมให้คณะกรรมธิการงบประมาณชุดใหญ่ตั้งคณะกรรมาการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ทันทีคือมีหน้าที่ในการพิจารณาแต่ใครจะผ่านได้ต้องจ่ายใต้โต๊ะ5-10ล้านถึงจะผ่านได้โอ้โหคุณผู้ชมครับอันนี้ร้อนแรงแล้วนะฮะร้อนแรงแม่ ต้องยอมรับว่าในประเด็นในสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่และเรื่องมันสะเทือนรัฐบาลถูกไหมฮะนี่ก็จะเป็นเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตาอาทิตย์หน้าครับ